พี่จ๋า พี่
จันทาลัย
ได้โปรดเถอะพี่คะ อย่าเอาชีวิตผู้ชายคนนี้เลย
เธอมาขวางทางดาบฉัน ผู้ชายคนนี้ มันมีความสำคัญอะไรกับเธอ
ผู้ชายคนนี้ และเด็กคนนี้ เขาคือลูกและผัวของผมฉันเองไหมคะ
เธอมีผัวแล้ว
ใช่ไหมคะ
มีผัวแล้ว
พี่จ๋า
ทำไมไม่บอก ทำไมไม่บอก
แล้วทำไมไม่ถามล่ะ
มีผัวแล้วทำไมไม่บอกมาลวงมาหลอกฉันเล่นทำไม เบื่อยิ่งหลายใจ เล่นเหี้ยอะไรวะเนี่ย
เธอมีผัว
ใช่ไหมคะ
แต่เธอกลับไม่บอก
เมื่อกี้ใครร้องอะไรวะ
ฉันยอมรับ ในความกล้าหาญของเธอ ไม่เสียดาย ที่น้องฉัน ผากำธร ที่หลงรัก หลงชอบเธอ
พี่จ๋า
บัดนี้ น้องของฉัน ต้องล้มหายตายจากไป ก็เพราะเธอคนเดียว
ผมฉันไม่ได้ตั้งใจให้เรื่องแบบนี้มันเกิดขึ้น แต่ทุกคนไม่ไถ่ถามผมฉันเลยสักนิด จะให้ผมฉันทำยังไงได้หรอพี่คะ ผมฉันไม่ได้มีใจรักต่อพระองค์ท่านพากำพลเลย จะให้ผมฉันแต่งงานกับคนที่ผมฉันไม่ได้รักได้ยังไง ได้โปรดเถอะพี่คะปล่อยผมฉันไปเถอะ ปล่อยครอบครัวผมฉันไปเถอะนะพี่คะ
จันทาลัย
พี่จ๋า พี่
ชีวิตเธอก็เหมือนสมบัติของน้องชายฉัน น้องฉันได้สั่งเสียกับฉันไว้ ว่าหากว่ามาดแม้น ถ้ามีโอกาสได้พบเธอ ให้เธอ เดินทางกลับสู่แผ่นดินขอนหลวง ตอนนี้ ฉันจะทำตามอย่างที่น้องฉันขอ สิ่งสำคัญที่สุด คนรักของน้อง
ไม่นะ
ก็เหมือนคนรักของพี่
ไม่ไหมคะ
เมื่อน้องสิ้น สมบัติสุดท้ายที่น้องมีก็คือเธอ
พี่ถือสิ
พี่จะขอเชิญเธอ ไปเป็นราณีเทียบพระที่อยู่ที่แผ่นดินขอนหลวง
ไม่ ผมฉันมีลูกมีผัวแล้ว ปล่อยหม่อมฉันไปเถอะเพคะ ให้ตายยังไงหม่อมฉันก็ไม่ไป ถ้าพระองค์ไม่เห็นแก่หม่อมฉัน ก็เห็นแก่เด็กตาดำๆเถอะเพคะพระองค์ท่าน อย่าพรากหม่อมฉันไปจากลูกจากผัวเลยได้โปรดเถอะเพคะ
เด็กตาดำๆไอ้หนู
พี่ตื่นสิ
มานี่สิลูก
ลุงจ๋าอย่าทำพ่อหนูเลยหนูกลัวแล้ว
พี่
เอ้ยไอ้หนูเอ้ย ทำไมน่ารักอย่างนี้ล่ะลูก รักพ่อเหรอ ฮะ รักแม่
รักจ้ะ
ทำอะไร ทำอะไรลูกฉันอย่า ปล่อยลูกฉัน อย่าฉันขอร้องให้ทำอะไรลูกฉันเลย
กูถามมึง
ที่
จะไปกับกูหรือเปล่า
อย่าทำอะไรลูกฉันเลย
จะไปหรือเปล่า
อย่า
ถ้าไม่ยอมไป ไอ้เด็กคนนี้ กูขอ
ฉันยอมแล้วฉันยอมแล้ว ยอมแล้ว ฉันยอมแล้ว ฉันไม่รู้
ไม่เห็นจะต้องออกแรงขนาดนี้เลย
ฉันไม่มีทางเลือกเลย ก็ได้ ฉันจะยอมทำตามทุกอย่างที่ท่านต้องการ
จ้ะ
แต่ฉันอยากจะขอสัญญาสัก3 ข้อ ท่านจะให้ฉันได้หรือเปล่า
จันทาลัย มากกว่า3 ข้อ พี่ก็ให้เธอได้ อยากได้อะไรเหรอฮะ
สัญญาข้อที่1เมื่อไปถึงแผ่นดินขอนหลง ท่านจะต้องยกย่อง จันทาลัยผู้นี้ เป็นเมียเอก เป็นหนึ่งแต่เพียงผู้เดียว
จ้ะ จ้ะ จ้ะพี่สัญญา สัญญา
ข้อที่2ห้ามเรียกฉันว่าอีเมียเฉลย
พี่ก็สัญญาจ้ะ
สัญญาข้อที่3ตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไป จนตราบสิ้นลมหายใจ ท่านจะไม่เอาชี วิต ชายที่ชื่อว่าสิงหะ ให้เลิกแล้วต่อกันไปนับตั้งแต่วันนี้
สัญญาสามข้อ พี่ตกลง ให้เขาได้ไป
แม่ก็ได้ลูก ลูกแม่
แม่จ๋าอย่าไป พ่อจ๋าตื่นเถอะพ่อจ๋าตื่นได้แล้ว
ไอ้หนู
พ่อจ๋าช่วยแม่หน่อยพ่อจ๋า
เฮ้ยสิงหะ สิงหะ
พ่อจ๋าตื่นได้แล้ว พ่อ พ่อจ๋า พ่อจ๋าตื่นได้แล้ว
สิงหะ เฮ้ย มึงเป็นยังไงบ้างเนี่ยตื่นก่อน
จันทาลัย แม่ แม่อยู่ไหนลูกเป็นอะไรแม่
พ่อจ๋าพ่อแม่ถูกจับตัวไปแล้ว
ถูกจับตัวไปแล้ว จันทาลัย
เป็นไงบ้างเพื่อน
ถูกร้อง มันจับตัวลูกกับเมียกูไป
จับไปแล้วเพื่อน
จันทาลัย ทำไมพี่ช่วยเจ้าไม่ได้อะ เป็นอะไรหรือเปล่าลูกไปทำอะไรลูกหรือเปล่า เจ็บตรงไหนไหม
ไอ้ผานองมันหิ้วลูกมึงเป็นไก่เลย กูช่วยไม่ได้ สงสารเด็ก
ผาโน
ไปแล้ว
มึงแย่งลูกแย่งเมียกูไป ไอ้ชาติชั่ว
สิงหาเพื่อน
กูอยากไปช่วยลูกกับเมียกูนะตอนเนี้ย
มึงไม่ได้
แต่ไป ก็มีแต่ไปตายซะเปล่าๆ
ใช่กูว่าตอนเนี้ยมึงต้องห่วงชีวิตลูกมึงไม่เป็นที่ตั้งนะเพื่อน
ก็ได้ วันนี้เป็นวันของมึง วันข้างหน้า ต้องเป็นวันของกูกับลูกบ้าง กูจะเก็บความเจ็บความช้ำนี้เอาไว้ แล้วสักวันหนึ่ง กูจะไปทวงลูกกับเมียกูกลับคืนมาให้ได้
เอาไงเอากันไปอยู่กับมึงเพื่อน
กูจะอยู่กับลูก จะอยู่กับกู
เดี๋ยวกูช่วยเลี้ยงหลานเอง
ชีวิต สิงหะต้องชอกช้ำ
เจ็บไหมลูก
คราวนี้ จะทำชะไหน ต้องเสียเมีย เสียใจ ไม่มีอะไร จะเสีย ถูกคนเพชรแพลง มาแย่งลูก ซ้ำยังถูกแย่งเมีย
สร้างความเสียใจทั้งพ่อทั้งลูก
ไปอยู่กับพ่อ
เออ
สามชีวิตไปอยู่ด้วยกัน ไปอยู่เขตชายแดนกลางป่าลึก
ไปเพื่อน
ถ้ามีโอกาสเมื่อไหร่ ผานอง กูฆ่ามึงแน่
กูช่วยมึงแต่กูขออะไรมึงสักอย่างได้ไหมเพื่อนมึงจะให้กูได้ไหม
ขออะไร ขอมาก่อน
ขอเนี้ยขอได้เปล่า
ของใครอ่ะ
ไม่รู้
กูเก็บก่อน ค่อยว่ากัน ไปลูกไปอยู่กับพ่อ
ไม่น่ามีชีวิตรอด
อ้าวเฮ้
โอ้
อ๋อ
ยเฮ้
พาลูกไปตามยถากรรม